กัปตันการ์ดเองครับผม
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ
เอ้ย ต้องกัปตันการ์ดก่อนด้วย
ต้องกัปตันการ์ดด้วยเหรอพี่
เออพูดพูดใหม่ กัปตันการ์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กัปตันการ์ดครับ ผมเอิร์ธครับ
ได้แล้วได้แล้ว
แย่แล้ว
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับคลิป battle อ่าวันนี้มากับน้องเอิร์ธอ่าอันนี้ก็คือ
ครับผม
present นิดนึงก็คือวันนี้พี่เอิร์ธก็น่าจะโผล่มาให้เห็นใครมากัปตันการ์ดในช่วงหลังจากนี้หลังจากคลิป on ที่จริงก็อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะนิดนึง
อาจจะก่อนนิดนึง
อ่าอาจจะไม่เจอพี่เอิร์ธแล้วอ่าเพราะว่าพี่เอิร์ธติดภารกิจจากทางบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ต้องไปช่วยงานที่บ้านครับผมที่เชียงกง
ใช่ ต้อง เชียงราย
<laughs> ไปไกลหน่อยแต่ว่า
ใช่
อาจจะแวะเวียนมาให้มาหายคิดถึงบ้างบางครั้งยังไงก็
ใช่ครับ เจอกันงานใหญ่ทุกงานแน่นอนครับ
โอ้ยก็ขยันนะ
สองปีครั้งหนึ่ง
<laughs> โอเคครับก็ประมาณนั้นเพราะงั้นนี้ก็จะมาทิ้งท้ายนะครับให้พี่เอิร์ธมาเล่นโชว์กันหน่อยโชว์ฝีมือกันโอเคครับผมวันนี้พี่เอิร์ธเอา
ได้ครับ
deck อะไรมาโชว์ครับ
นี่เลยครับ นี่เทราปากอส
อ้าว โอ้เฮราบากอส
แต่เป็นเทราเทราปากอสระดับโลก
ระดับโลก
ใช่ของทอสนั่นเองไงไงระดับโลกพอไหม
<laughs> อ่าเจ๋งมากอันนี้ผมก็เอา deck นี่ธาตุไฟ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือเปล่าแล้วเป็นโปเกมอนหรือเปล่า
<laughs> ลืมเลียง <laughs> เอาลิซาดอนมาครับผมอ่าทิ้งทวนทั้งทีผมต้องใช้
ดา
deck ไม้ตาย
นี่ เด็กประจำตัวพี่เอส
ลิซาดอนอ่าแล้ว battle จะเป็นยังไงก็อย่าไปดูกันครับ
ครับ
มาตัดสินกันว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลัง
ผมให้พี่เอสเลือกเลย
ลูกเต๋าอยู่กับพี่
เอาเหรอ อ๋อ
เลือกก็คือเลือกหัวเอ้ยเลือกหางถ้าพี่เลือกพี่เลือกหาง
งั้นผมเลือกหัวอ่ะ
เอ
นี
อแล้วอ่ย่างนี้อ่ะทอยนะ
นะ ได้
ปุ๊บ ออกหาง
เลือกหางเป็นไง
เริ่มก่อน
ได้เลยเสมอ
เริ่ม battle ครับผมฮิโตะคังเงะ
สปินโลตอมครับ
แป๊บนึงนะสปินโลตอมถ้ามี stadium จะตีเจ็ดสิบ
ใช่แล้ว
เอาแย่แล้วงานนี้เข้า turn จั่วการ์ด อุ้ยอุ้ยได้โปรฟิตมิตรภาพครับผม
โอ้ย เก่งเกิน
เกือบแล้วเกือบแย่แล้วอ่ะ search โปเกมอนพื้นฐานที่มี เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบสองตัวลง bench เลย
ได้เลยครับ
ป๊อปโปกับฮิโตะคังเงะครับผม
ได้เลยครับ
อ่าอย่าเพิ่งตัดเล่นต่อ
ได้
ลงโยมาวารุอีกตัว
โอ้โห
แล้วก็ใช้เนสบอลครับผม
เน็ตบอลโอ้โห นี่คือฟูลแล้ว
ใช่ฟูแล้วจั่วโกง <laughs> ตอนแรก
นี่คือฟูลเลย
<laughs> มีมีอย่างนี้ก็คือถ้าฮิโตะคังเงะไปก็คือ จบ
ตีเลยนะ
เออตอนแรกกะจะเอาเนสบอลมาเรียกโลตอมไงถ้าไม่มีโปรฟินเมื่อกี้คือเป็นฮิโตะคังเงะไปแล้วครับแต่ว่าอันนี้ก็ออกมาเป็นโลตอม
มาถึง
ติดพลังงานไฟหนึ่งใบให้กับเจ้าฮิโตะคังเงะข้างหลังครับผม
โอ้โหรอ รอด้วย
รอแล้วแล้วจากนั้นใช้ความสามารถของโลตอมวีชาร์จทันใจจั่วการ์ดสามใบ แชะแล้วก็ผ่าน turn เลยครับผม
เข้า turn ครับ
ไปลุย
จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห
อะไรอะไรหูอะไร
ออฟฟิศมิตรภาพก่อนเลยครับ ขอดู
มีอยู่แล้ว
deck หน่อย มีอยู่แล้ว อันนี้มีอยู่แล้ว
เออพูดว่าขอดู deck หน่อยไม่ได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวดูตาหน้า
เฮ้ยแสดงว่ามีของ search โอ้ยเป็นเผยมือมาแล้ว อ่ะเลือกเป็น โฮโฮสองตัวเลยครับ
ได้เลยครับ
ลง ป๊อปโปะครับ
ตรงเดียวกันเลย
จากมือเลยแล้วก็เนตบอลครับไง
อ่ะฮะโลตอม
ยังสิ
โอเค
เทราปากอสก่อน
อ๋อเอาตัวหลักเด็ก
ใช่
แต่อันนี้ยังไม่กดเลยนะ
ยังยังไงฟูฟูฟูฟ่องเลยอย่างงี้
<laughs>
เสียบ Energy ครับเป็น Double Turbo Energy
อ่ายังตีไม่ได้
เมื่อกี้เพจบอกว่ามีจะดู deck ใช่ไหมแสดงว่ามีของ
ใช่
search ในมือ จั่วมาเยอะด้วย เพราะฉะนั้น
<laughs> ไม่ต้องพูดเยอะใช้มาเลย
<laughs> นั่นจะมูครับไงมือสองใบ
โอเคครับผมเฮ้ยอันนี้ต้องสับนี่ต้องสับแล้วทั้งนั้นอ่ะตัดก่อนตัดก่อน
อ่าสับได้ครับโอเคครับ
อ่ะเอาไปใต้กอง
สองใบครับ ใบกองครับ
แล้วก็จั่วใหม่ตามไพ่ครับผม
โจหกใบครับ
จั่วหกใบเหมือนกันมือเมื่อกี้คือมีลูกอมแล้วนะแต่ไม่มีตัวใหญ่
อ๋ออันนี้เคยมีแต่ตัวใหญ่ไม่มีลูกอม
รู้ได้ยังไง
ใช้เลยครับแฟนคอ
อ่ะ search
search โปเกมอนที่ไม่มีธาตุ
ใช่
หรือว่า normal นั่นเอง
อ่ะฮะ
สามใบที่เลือดไม่เกินหนึ่งร้อยได้สามตัวเลยทีเดียว
อ่ะฮะ โอ้โหไหนบอกดูเด็ก <laughs> ไหนบอกดูเด็ก
<laughs> ขอดูอีกที
<laughs> ทำตามึนๆ
เอก็ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับเอาเป็นโอโหหนึ่งตัวกับ โยรุนุซึคุอีกสองใบ
สุคุ อ่าอันนี้มาถือไว้บนมือใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอ้โหต้องไปหาใหม่แล้วแหละ
แย่แล้ว แย่แล้วอ่ะงั้นผมลงเป็นโฮโฮอีกหนึ่งตัวครับ
ครับผม
แล้วจากนั้นก็
ผ่าน
ผ่านเทิร์นเลยครับผ้ม
เอ ยเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบบอกเลยว่าเมื่อกี้มีลูกอมไม่มีตัวโต
อ่ารอบนี้
รอบนี้เลยมีแต่ตัวโต
ไม่มีลูกอม
ไม่มีลูกอม แต่ว่าผมหาได้
เฮ้ย
ด้วย Hyper Ball
โห
ทิ้งโคโลนยกเลิกกับ Nest Ball นะครับ search Pokemon หนึ่งใบขึ้นมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกมีตัวโตไม่มีลูกอมแต่ใช้
ใช่
Hyper Ball
ใช่
เรียกอะไรกันนะ
หาของมาหาลูกอมไงล่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นเดโอเลนวีครับผมจากนั้นลงเลยความสามารถลูมินัสชายครับผม search การ์ด support หนึ่งใบขึ้นมือครับซึ่งแน่นอนว่าผมต้อง search มาเป็นเปปเปอร์
โอ้ยได้ถึงสองอย่างกันเลยทีเดียว
เออแล้วก็ใช้เลยครับเปปเปอร์
ครับ
อ่ะ search item ติด Pokemon กับ item หนึ่งใบอย่างละหนึ่งใบขึ้นมือครับผม
นี่ครบแล้วดิ
เออแต่เมื่อกี้ดูดูคือไม่มีไม่มีต้นไม้
<laughs>
ไม่งั้นเกือบแล้วไม่งั้นจะฟูแล้ว
แย่แล้ว
ผม search เป็นลูกอมประหลาดแล้วก็หินปิดผนึกพงไพครับ
ได้เลยครับ
จากนั้นผมใช้ลูกอมประหลาดเลยวิวัฒนาการ Pokemon พื้นฐานหนึ่งใบให้ตัวเป็นร่างสองได้เลยซึ่งผมก็จะเลือกโปเป็น พี จี เอส อี เอ็กซ์ ครับผม
โห
อ่า
บอกมีเกตก่อนด้วย
เออแล้วก็มัก search
อ๋อ
search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือ
ยังมีหินผนึกแห่งพงไพรนี่นา
ใช่ครบเลยบอกเลย
แย่แล้วอย่างนี้แย่จริง
อ่ะ search เป็นใบนี้ ไม่โชว์แต่ก็โชว์ลูกอมประหลาดครับผมวิวัฒนาการฮิโตะคังเงะด้านหน้าให้กลายเป็นลิซาดอน อี เอ็กซ์ ครบความสามารถปกครองแดนชนะล้างเลือกพลังงานพื้นฐานไฟมากสุดสามใบติดให้
ได้เลยครับ
Pokemon ตามใจชอบเลย
ลิซาดอนนี่นับเป็นมังกรไหมครับพี่
เป็นเป็นเอ้ยไม่เป็น
เอาแล้วโดนแล้วโดนดักแล้ว
อ่ะออกมาสามใบ
สามใบเลยเหรอ
ใช่ ก็เอาสองใบอ่ะติดให้กับเจ้าลิซาดอนด้านหน้าครับ
ได้ครับ
อ่าแล้วก็เอาอีกหนึ่งใบติดให้กับเจ้าฮิโตคาเกะ
โอ
เอ้ อ
นี่ถ้าแปลงลิซาโดได้นี่ full board เลยนะ
อยากนันจะโมมากเลยนะแต่ว่าต้องเปปเปอร์เพราะไม่มีลูกอม
ดีแล้วครับให้
อ่าหลับตาก่อน
ให้น้องได้ search หน่อย
<laughs> หินเลยดีไหมเนี่ย
โอ้โห
ติด
โอ้ยยังไม่ใช่หินด้วยนะโอ้ย
เอ อ ติดหินดีไหมเนี่ยติดหินดีไหมเนี่ยไม่ติดดีกว่า
อุ้ยไม่ติดด้วยเก็บไว้ด้วยโอ้โห
เอ อ ให้นันจะโมเล่นเก็บไว้มัน search ได้เรื่อยๆเปปเปอร์มันใส่เยอะ เออหลังจากนั้นผมโจมตีเลยครับผม Burning Dark ร้อยแปดสิบ damage
เฮือ
อ่ะจัดไปจะแรงขึ้นสามสิบตามไพ่ที่ฝ่ายหยิบไปครับ
ยังไม่ได้หยิบก็เลยโดนแค่ร้อยแปดสิบ
ใช่
หมดสภาพครับ
อ่าหยิบการ์ดรางวัลหนึ่งใบเฮ้ยอันนี้ อันนี้น่าจะเป็น X-Spec
โห
ใช่จริงด้วยเป็นไงล่ะ
สุดยอดไปเลย อ่ะผมเอาเป็นป๊อปโปะขึ้นมาแล้วกันถ้างั้น
<laughs> ว่าไป
เอาเถอะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าวินาการครับโอ้โหเป็นโยโรโนโซคุ
อ่ะ
แล้วก็จากนั้นครับเทคความสามารถค้นหาอัญมณีถ้ามีเทรัสเท่าอยู่บนสนามครับผมจะสามารถ
อืม อืม
search เทรนเนอร์ได้สองใบ
ครับผมอันนี้ก็คือสุดถ้าไม่มีเทเลปากอส search ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่ไงผมเทเลสเตอร์
เอาน้องของผมน้องของผม โอ
มัว้ตัวตัวเหลว
อ่ะผม search เป็นสองใบนี้ครับ
อ่า
ลูกอมประหลาดกับ Feather Ball
มีหนีฟรีด้วยเหรอ
ใช้ Feather Ball เลย
อ่าหาโปเกมอนค่าหนีศูนย์
ใช่แล้วจะเป็นใครไปได้ครับนี่ไง
อ๋อเออใช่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 
พีเจียน อี เอ็กซ์ ของเรานั่นเอง
เอาแล้วปะโปอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ นี่ไงปะโปะ
อ๋ออยู่ข้างหน้า
ปะโปะผมเลือกแบงได้ไงนี่ลูกอมประหลาดเลยครับแปลงเป็น
โอ้
พีเจียน อี เอ็กซ์
มาโซเนลเลย
แล้วหลังจากนั้นครับ
เปิดรัว
ลงเลจิดาโกวีก่อน นี
ของแปลกของแปลก
่ ของแปลก
กับใครได้มั้งกับใครได้มั้ง ใครเป็นมังกรบ้างเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยังไม่เห็นด้วยยังไม่เห็นด้วย
อ่ะอันผม โวอีกตัวหนึ่งแล้วกัน search เทรนเนอร์อีกสองใบครับ
โอ้เสิร์ชให้หมด
search รัว search รัวอยากอยากได้หลายๆอย่างอ่ะอยากได้อยากได้จัวสามด้วย เอาไปสองใบนี้แล้วกันครับ
เนตบอลกับ
เนตบอลกับพงถ้ำใหญ่ซีโร่นี่
อ๋อก็คือเนตบอลก่อน
แปะก่อน
<laughs>
แล้วก็ค่อยเนตบอลครับอีกทีหนึ่ง
โอเคครับผมอ่าอันนี้ก็มีเบนซ์แปดตัว
ใช่แล้ว นี่เมื่อเมื่อกี้ผมโดนน็อกไปใช่ไหมจะเป็นใครไม่ได้เลยนี่เลยคิจิอิคิสึโอ้
<laughs> ขึ้นมาข้างหน้าเลยมา คิจิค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 ิจิ
คิคิสึ
<laughs>
อ่ะผมใช้เลยครับพลิกวิกฤต
โอเค
จั่วการ์ดสามใบ
อ่าถ้าเธอที่แล้วมีโปเกมอนหมดสภาพ มีไหมเมื่อกี้
มีโรสปินโรตองผมไง
<laughs> ยังไม่ใช่มักเสิร์ชจั่วสามด้วย
ยังยังยัง
เสิร์ชการ์ดสี่ใบเกิดซัดห้าใบจั่วอีกสามใบโอ้โห
บอกเลย
เสกได้ทั้งมือช็อตเนี้ยต้องนันจะโมหน่อยแล้ว อ๋อลงอีกตัว
ลงทีละประกอบก่อนกันไว้กันไว้
อ่าไม่ไม่หมดสภาพหรอก
แล้ว อืมไม่แน่สิ แล้วก็เสียบ Double Turbo Energy เลยครับ
ครับผมใช้ support ไปยังเนี่ย
ยังไม่ใช้เลยด้วย
งานวิจัยเลยไหม
มือเยอะสิ
<laughs>
ขอจะดูหลุมแป๊บ ใช้ Hyper Ball ครับทิ้ง
ครับผม
Spin Rotom
ไม่ใช่แล้ว
กับ Hyper Ball อีกใบไป
อ้าว
search โปเกมอนหนึ่งตัวครับ อะไรก็ได้
ครับ
search เป็นโยมาวารุครับ
เอ้ยงั้นครบเกิน มีทุกหน้า
เพจเพจอ่ะผมใช้มาร์ค search อะไรกันเพจได้จัดทีเดียว
โอเค ได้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 
โอ้มือมือผมน้อยอีกแล้วสิเพจ ผม search ไม่บอก search ไม่บอก แต่แต่มือผมน้อยอะสิเพจ
<laughs> งานวิจัยแน่เลย
เพจช่วยตัดให้ผมหน่อยได้ไหม
<laughs> งานวิจัยแน่เลย
อ่าแล้วก็นันจโมะเลยครับ
เอ๋อะไรอะรู้
<laughs> เมื่อกี้เห็นได้ข่าวว่าใต้ต้นไม้นี่
<laughs> บ้าบอมาก เอากลับไปครับผม ผมจั่วห้าใบ
นี่ครับ ผมโจ้หกใบครับ
เรียกได้ว่าไม่มีผล
หุย
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีผลเลยเหรอ
เออ โหดมาก
โอ้ยังไงครับ ผม หนีครับหนีหนี
ได้เลยหนีไป
โอ้ย
ตีเบา
ตีเลยครับด้วยท่า Union Beat
อ่าฮะ
สามสิบ damage คูณด้วยโปเกมอนบน bench ของผม
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคูณแปด
แปดสามยี่สี่
สิบแปดสามยี่สี่ตีเลยค่ะสองร้อยยี่สิบสี่ damage แต่ว่ามี Turbo Energy ลดยี่สิบ
มีเบโบมันจะเหลือแค่สองร้อย
สองร้อยยี่สิบ damage เท่านั้น
สองร้อยยี่สิบ damage ครับผมลิซาดอนยังไม่หมดสภาพ ยังกิ๊กกี้กันอยู่เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
เข้า turn ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แป๊บๆปั๊บให้จั่วได้โปรฟินมิตรภาพไปล่ะ
อุ้ย
จั่วค่อยเหลือเกิน
เบนแปดได้เหมือนกันนะ
หัวอย่าเลย วางแค่นี้อะเก็บไว้เป็นคอร์สดีกว่า อันนี้คิดแป๊บนึงนะ ผมตีเท่าไหร่อะร้อยแปดสิบ ไม่นก
ร้อยแปดสิบ damage โอ้ไข่ห้าสิบ
ขาดเท่าไหร่เนี่ย
damage
ห้าสิบ damage เมื่อกี้มีด้วยนะ
มีอะไรเอ่ย
ซามาโยรุ ไม่ได้โวไว้
เฮ้ย
ตอนแรกคิดว่าเป็นโยมามารุ
อ๋อเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วพอดีเลยนะ
เออแต่ว่า แต่ว่าหนีไม่รอดหรอก
อุ้ย
ผมใช้ Hyper Ball
Hyper Ball
เออ ทิ้งโปรฟินมิตรภาพ แล้วก็พีเจียนครับผม
อุ้ยไม่ใช้แล้วเหรอ
พอแล้วพีเจียน search โปเกมอนหนึ่งตัวครับผมขึ้นมือ
อ๋อ
นี่อยู่ใต้กองโชว์ให้เพื่อนๆเห็นเลยนี่ซามาโยรุตายแล้วไม่โว เพราะว่า
เพราะว่า
นึกว่าเป็นโยมามารุ
ถือว่าโชคดีไป
แล้วโยมามารุอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่มีด้วยถ้างั้นเอามาเป็นซามาโยรุครับผมเอ้ยเนี่ยระเบิดปั๊บห้า
ผมได้หนึ่งไพ่นะ
ไม่เป็นไรผมน็อกคุณได้อะผมน็อกคุณได้
แย่แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้โหมันเล่นได้หมดเลยอะ
โอ้ยนี่นี่นี่น่าจะมัวนะนี่น่าจะมัวสอง turn เลยนะสอง turn ติดนะ
<laughs> วิวัฒนาการครับผมโยมามารุเป็นซามาโยรุ โอ้มันเล่นได้หมดเลยอะ
โอ้โห
เล่นยังไงดีอะทีเนี้ย เอาเป็นว่าผมพีเจียนมัก search ก่อนแล้วกันครับผม
ได้เลยครับ
search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือครับไม่เอาต้นไม้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวโละโละนกโละอะไรออกผมเอาเป็นการ์ดใบนี้แล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรเยอะแล้วอันนี้แหละ
ขอดูได้ไหม
ได้ดูแน่นอนเพราะวิวัฒนาการครับผมเป็นลิซาโดเออ
อ๋อ <laughs>
จากนั้น
แย่แล้ว
ใช้ support ครับผม
support
เปปเปอร์นี่บอกแล้ว
เปเปอร์
มีทุกอย่าง
ยอดจริงๆ
เออผมเอา เมื่อกี้หยิบหนึ่งไพ่จิ๊กจิ๊กกุ๊บกุ๊บสองไพ่ไอ้นี่ไม่เป็นประโยชน์เพราะงั้น
เฮ้ย
search มาเป็น Counter Catcher กับ
อุ้ย
หินปิดผนึกพงไพ่
เอา Counter Catcher ก่อนเลยเหรอ
อ้าวอันนี้หยิบ
นี่ไพ่พี่นำนะ
สองไพ่อ๋อก็ระเบิดหยิบหนึ่งไพ่ไหม
อ่า
เออแล้วก็สองไพ่
ก็เท่ากัน
แล้วตีบ๊อบตุ๊บหักระเบิดนี่มาเฮ้ยอาจจะเอ
อ๋อคาดการณ์ถึง
อเผื่อไว้
turn หน้าไปแล้ว
เออคิดคิดไปเรื่อย
โหสุดยอดเลยนันจะโมยที
<laughs> เอาจริงก็คือไม่รู้จะเกิดอะไรแล้ว <laughs> ครบแล้ว
อ๋อ
อ่าแล้วก็ขึ้นมือไว้ครับผม แล้วก็
แล้วก็
ไม่แปะด้วย
ไม่แปะและ
โอ้ขอขอนันจะโมอีกที <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทะลึ่งมายิงระเบิดอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แย่แย่แย่
ถือไว้หมดเลยอ่า
อันนี้อันนี้รู้ทันซะแล้ว
รู้ทันไปหมดจากนั้นใช้ความสามารถครับผมระเบิดต้องสาบใช้ได้หนึ่งครั้งครับผมทำให้การ์ดใบนี้หมดสภาพพี่เอิร์ธจะได้หยิบไพ่รางวัลหนึ่งใบครับ
ผมหยิบหนึ่งใบครับ
เออจากนั้นผมวางตัววาง damage ห้าตัวเม็ด damage ห้าเม็ด
โหห้าเม็ดเลยเหรอ
ให้หนึ่งตัวก็เนี่ยข้างหน้านี่แหละเออ
โห
เอาเอาให้ตายอ่ะบอกเลยเอาให้ตาย
โหแย่แล้ว
เอาเหรียญห้าสิบก็มีเนาะ
ห้าสิบก็มีชาร์จทันใจ
ไม่นะ ไม่ชาร์จตีเลยโจมตีครับผม
อ๋อ
Burning Dark ร้อยแปดสิบ damage บวกกับสามสิบเพราะว่าน้องเอิร์ธหยิบไป
โหมีมี damage เพิ่มขึ้นอีก
สองร้อยสิบ damage
เป็นโดนทั้งหมด หนึ่งอ่าสองร้อยสิบ damage บวกกับอีกห้าสิบที่ค้างอยู่เป็นสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสองร้อยหกสิบ เออใช่
damage
ใช่ ก็หมดสภาพกันไป
หมด หมดสภาพครับ
หยิบการ์ดรางวัลสองใบหยิบอะไรดีหยิบแบบซิกแซกแล้วกันนี่นี่กับนี่
จังหวะนี้ แย่แล้ว
แฟบมาให้เอ้ย
โอ้อย่างนี้
โอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ผมเอา พีเจนขึ้นไปครับ
ครับผม
เจน อี เอ็กซ์ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับเข้า turn
ว่าไป
โห
อะไรอะดีอะ ดีไหมดีไหมดีไหม
โห ขออนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้คิด
เพชรเหลือไพ่สามใบเหรอ
ใช่ ถ้าโยมาปุ๊บปุ้มสองใบกดไอ้นี่ได้
ผมจะบอกว่า
ว่า
เด็กระดับโลกก็คือระดับโลกจริงๆ
ใช่เหรอทำอะไรวะ
ผมจะปิดพีเอสใน turn นี้ให้ดู
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เป็นไง เป็นไง ผมจะทำให้ผมจะทำให้พีเอสดู
ทำไงวะ อ่ะรอดูรอดู
ลูกอมประหลาดครับ
อ่ะฮะ
โตเป็นโยนัวก่อนหนึ่งตัว
โอเค อ่ะฮะมาแล้วหนึ่งตัว
หลังจากนั้น
โหแสกปุ๊บผมหยิบเหลือสองใบอาได้โอ้โห
เป็นไงเป็นไงโหดไหมโหดไหม
โหสามพอดี เอานี่ขึ้นไปแล้วกัน ลิซาโดะ
เอาลิชาโดขึ้นมา
เออก็แพ้อยู่ดีอ่ะลิซาโดะขึ้นไป <laughs> ไม่มีตัวตี
อ่ะใช้ความสามารถครับคิจิอิคิสึ
คิจิคิกิสึไปมั่วหมดแล้ว
พลิกใช้เทคของคิจิอิคิสึ อีเอ็กซ์
อ่า โอเค
พลิกวิกฤตนี่
ให้เป็นโอกาสไปจั่วสามใบ
จะเป็นโอกาสหรือจะเป็นยิ่งกว่าวิกฤตดีนะ
เฮ้ยตายแล้วไม่ตัวหมดสภาพเหรอ
ก็พี่ตีพี่ตีผมไป พี่ตีเต่าผมไป
โอเค
จั่วหนึ่งใบครับสอง สามใบ
ครับ
โชว์โชว์เลยโชว์เลยโชว์เป็นสามใบนี้
หนีฟรีนี่เนาะ
ฟรีอยู่แล้ว
ห้าไพ่เลยไหมห้าไพ่นะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ใช่ไหมอันนี้ระเบิด ใส่นี่ หยิบหนึ่งไพ่
หยิบหนึ่งไพ่
พี่มีสองไพ่พอดีใบอา
ใบอา
สามไพ่เอาไม่ตายนี่
มัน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 ไม่ตายฮะ
<laughs> มันขาดหนึ่งไงมันขาดหนึ่งมันขาดหนึ่งเออ
มันไม่ตายอ่ะมันขาดหนึ่งอ่ะ อ่า
เฮ้ย นี่ไง Counter Catcher ตีนี่ระเบิดใส่นี่ สาห้าไพ่พอดี
ไหนๆพี่ก็พูดแล้ว พอฟินมิตรภาพครับ
ครับผม
ดูก่อนว่ามีไหม
<laughs> ถ้าอยากได้บอกแล้วมีให้ยืม <laughs> ไม่ไม่มี
ไม่มีแล้วด้วย
ให้ยืมไหม
เอ๊
พี่ให้ได้นะแลกกับสามไพ่
แลกกับสามไพ่
พี่ขอสามไพ่พี่ให้เลย Counter Catcher
ผมแพ้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรให้ออกด้วย
<laughs> โอ้ยไม่มีด้วย
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเค น่าจะไม่มีแล้วแหละมันออกมาเยอะขนาดนี้แล้ว เต็มบอร์ดแล้วโม search ได้มัก search search ได้ มันได้หมดเลย
มันไม่มีไอเด็กไง
เอ้ามันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ในไพ่ <laughs> อ่ะผมลงเป็นเทราปากรครับ
ครับผม
แล้วก็เหมือนเดิมเลยเสียบเทอร์โบเสียบ double Turbo Energy
โอเค เปิดติดทุกตัว
อ่าแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ละ มัก search เลยครับ
ครับผม
ไป search เป็นอะไรดีนะ
อะไรกัน
เพชรมือเท่าไหร่นะครับ
อ่าสับมือรอ <laughs> มือหกใบ
หกใบเลยเหรอ
ที่มี Counter Catcher กับหินเป็นผนึกพงไพ
โอ้มีเออว่ะมีหินด้วยนี่ว่ะงั้นเออไปนี่แหละเอาละเอาไปนี่แหละ
<laughs>
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวจั่วได้เปปเปอร์มาก็ได้มาอีกดี
อ่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าพี่โจทย์ได้เปเปอร์พี่จะไม่ได้ไปอานะอ่าพี่ได้ไม่ได้เนชิกินะ
อ่า เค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 
โอเค อ่ะงั้นผมน่าจะโมเลยครับ
โอเคครับจั่วสับใบ <laughs> โดนทุกตา
ผมจั่วห้าใบครับ
โอ้โห สบายแล้วมือนี้
อย่างนั้นรีทิสครับ
ครับเอาเลยครับ หมดสภาพกันไปเลย
อย่างนั้น ตีเลยครับด้วย ท่าเดิมเลยยูเนียนบีด
ยูเนียนบีด อีกสองร้อยยี่สิบเมตร
ใช่แล้ว
ก็จะกลายเป็นสี่ร้อยสี่สิบเมตรครับผมลิซาดอนก็จะหมดสภาพกันไป
เออได้ไพ่เพิ่มสองใบครับจะทันพีเอสไหมนะ
เอาพีเจียนขึ้นไปแล้วกัน เข้า turn จั่วการ์ดครับผม โหจั่วจั่วโปรฟินอีกแล้วอะสาม turn
อุ้ย ปูบอดก่อนปูบอดก่อนค่อยๆเล่นกันไป
ไม่ปูแล้วแบบนี้ อันนี้ผมจะตีข้างหน้านี่ตายแล้วแต่ว่าคิดก่อนจบ turn นี้ได้ไหม
อุ้ย จบ turn นี้ได้เหรอ
ไม่ได้ขาด ขาดการ์ดต้องจั่วก่อน
พีเอสขาดมั้งเถอะครับผมนันจะโมสาม turn ติดเลยนะไม่เล่นอย่างอื่นเลยนะ
<laughs>
<laughs> พี่พี่จะเล่นได้ทุก
เฮ้ย
turn ไม่ได้นะ
ดูดิ ปะโปะที่ตัว มันห่วยแล้วมันห่วยแล้ว
ต้องห่วยมั้งแหละ
ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงให้ครบถ้าจะชนะ turn นี้ผมต้องต้องในชิกิแล้วก็ต้องลูกอมโยมามาดูให้ได้
วัดใจไหมวัดใจไหม อิจิอิสึจั่วสามใบ เจอสามใบ
เอาดิเอาดิมัก search มัก
เฮ้ย
search มัก search search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบครับผม ถ้าต้องเนชิกิเอาเปเปอร์มา search ไม่ได้ถ้างั้นผม search คิจิคิกิสึมาเลยเฮ้ยไม่ต้องตัด deck ให้ถึงที่สุดครับ ต้องเอาเนสบอลออกมา
อุ้ย
เนสบอลนะ
อ๋อตัดช้อยตัดช้อยตัดช้อย
ตัด choice ตัด choice ใช้เลยครับเนสบอล search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบโอ้โหการ์ดที่ชอบนี่คืออะไร search Pokemon พื้นฐานหนึ่งใบลงเป็นครับ เลือกเป็นคิจิคิสึมา
โอ้ย
จั่วสามใบเป็นเนชิกิลูกอม
เนชิกิลูกอม
แล้วก็โยมาบารุ
โอ้โหเอาทุกอย่างเลยเอาทุกอย่างเลยนะแต่ไม่มีดิจิตอลนะ
<laughs> มีมีมี
อ๋อมีมีมีอยู่มือด้วย
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห
ไปน้องเอิร์ธพลิกวิกฤตบ้าง
พลิกวิกฤต
จั่วสามใบใบแรกเป็น ใบนี้เด็ด
อุ้ย
เด็ดดวงเด็ดดวงใบที่สอง
ใบนี้เด็ดด้วย ใบโอ้ยนี่ก็เด็ด
นี่ก็เด็ด อ่าใบที่สาม
เด็ดอีกแล้ว นี่โคตรเด็ดปะ
เอออันนี้เด็ดเลย
อุ้ย
เอสเปก
เอ็ดสเปคต้นมาออกไหม
ใช่มานาฟี <laughs> ใส่ใบเดียว
มาดาฟี่
โอ้โหมาตึงเลยอย่างนี้
งั้นเดี๋ยวโดน คิจิอีสึผมตีหลังนะพี่ไม่วางมานาฟี่อ่ะ
ช่างมัน <laughs> ตีเลยอ่ะผมเอาลิสโดขึ้นไปครับผม จากนั้นผมลง ไหนนึกเบนซ์มันมันมีแปดช่องแล้วก็ลงฮิโตะคังเงะไปหน่อยแล้วกันน่ารักเอ้ยลงดีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโดนแสกยิงตายนะ
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ลงไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวโดนแสกยิงตายโดนแสกยิงตาย
รู้ทัน
<laughs> แล้วจากนั้นผมวิวัฒนาการเลยครับผมลิซาโดะเป็นลิซาดอนปกครองแดนชนะลาง
โอเคครับ
พลังงานไฟครับผมสูงสุดสิบใบ
สูงสุดสิบใบเลยเหรอ
เออเอาใบเดียวพอ
โอ้โห
แป๊บนึงนะเอาใบเดียวพอเหรอ ไม่เอาสักใบอ่ะ
ไม่เอาด้วย
เออเก็บไว้ เดี๋ยวออกมาดีนะ
ไม่ติดไม่ติดจี้กันแล้ว
เดี๋ยวออกมาดีนะไม่ออกมาครับ ลิซานอนผมตีได้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสิบครับ
ไม่ไม่บวกบวกบวกเก้าสิบ
อ๋อบวกต้องบวกเก้าสิบด้วยเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
อ่าไปเท่าไหร่
damage แค่นี้ก็ตายแล้ว หรือว่า
ตัวเนี้ยค่าไปอ่ะก็เท่านั้น
หุยแสดงว่าไม่ได้เล็งตัวหน้าแล้ว
ไม่เล็งแล้ว
ก็เลยลงมาเล็งโยโนสุคุผม
ผมมองอยู่ แป๊บหนึ่งนะก็คือ ที่จริงอ่ะผมอยากเคลียร์เจ้าโยมามารุ
อืมใช่ใช่
เพราะมันข้ามไพ่ได้ แต่ว่าถ้าเคลียร์ไปปุ๊บจะเหลือสองไพ่ซึ่งจะกดใบ อาร์ ได้ทันที
แน่นอน
แล้วพึ่งใบ อาร์ เนี่ยหูข้างหลังมีบอสสักใบหนึ่ง
ผมบอสเลย
มีเคาน์เตอร์แคชเชอร์สักใบหนึ่ง
ไม่
แต่เมื่อกี้บอกไม่มี
ไม่มี
แต่เมื่อกี้ไม่มีอาจจะอยู่ในไพ่ไง
<laughs> อ๋อ
หยิบไปสองใบแล้วเออมันก็อาจจะขึ้นมาแล้วไง
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
คือตายได้เลยนะเพราะงั้นผมต้อง อ่ะจริงด้วย คิดทำไมเนี่ยก็เก็บสองไพ่ผมก็เหลือหนึ่งไพ่ก็ระเบิดไปได้แล้วดีกว่า
ใช่
<laughs> คำสั่งของบอสครับผมผมคิดจิกคิดถึงขึ้นมา
ใช่สิ แย่แล้วโดนคิจิกิสึ
คิดทำไมวะ <laughs> และจากนั้น
เออ
Burning Dark เลยครับผมร้อยแปดสิบ damage บวกสามสิบตามจำนวนไพ่ที่ฝ่ายหยิบไปครับผมก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ damage ปิ้วปิ้ว
เออ
คิดทำไม เสียเวลา
คิดทำไม โดนสองร้อยเจ็ดสิบ damage ครับหมดสภาพ
ครับผม อ่าผมหยิบการ์ดรางวัลต้องใบเออมามาใบ อาร์ ไม่ได้แล้วนี่ใบ
อ่ะเอา
อาร์ อยู่ในไพ่
โอ้
คิดไปทำไม
อ่ะผมเอาพีเจนเอขึ้นมาครับ
ครับผม
งั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ใบ อาร์ ไม่ได้
ใช่
โยมามารุก็ไม่ได้
แย่แล้ว
เก็บสามไพ่ไม่มีทางได้ณตอนนี้
เฮ้ย ทำไงดีอะทีนี้
เออมาเด้
ทีนี้ทำไงดีเพชรมือกี่ใบอะ
ถามอีกแล้วถามลูกตาจะใช่อีกเหรอมือเจ็ดใบมือเจ็ดใบ
มือเจ็ดใบเหรอ
ใช้เองสี่ใบแล้วนะ
ผมตีไม่ตายอ่ะตีสองร้อยเจ็ดสิบ damage เลยเหรอผมมัก search ก่อนแล้วกันขอดู deck หน่อย
แล้วเนี่ยมีไปทำไมเนี่ย
ขอดู deck ก่อน
โอเคโอเคโอเค
search นี่เลย
โอเค
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> ปิดปิดประตู
ว้า โดนปิดประตู
โดนต่อเข้าไปนะน้องเอิร์ธ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
อันนี้ไม่เล่นตั้งแต่เธอนี้แล้ว
ใช่ครับเล่นไม่ได้เพราะว่าติดไพ่ผมบูครับเป็นเลจิวีสตาร์
<laughs> อ๋อ โอเคก๊อปท่าใครยังไม่เห็นเลย
ไม่เอากอล์ฟครับเอามากดวีสตาร์เพื่อเก็บคนนี้กับคนนี้เมื่อกี้
อ๋อแต่ว่าติดไพ่
ใช่แล้ว
โอเค
ไม่งั้นไม่งั้นคนนี้จะไม่อยู่
เอ
ไม่งั้นก็จะเก็บได้สามไพ่แล้วก็ค่อยบอสตีนี่ไง
ย อ๋อ
แล้วก็ที่บอกที่ต้องใช้ใบอาทุกคนอาจจะงงว่าแล้วถ้าถ้าจะบอสจะเก็บห้าไพ่ยังไง
อ๋อ
ผมมีนี่ครับ
เมื่อกี้บอกไม่มี
ก็ท้อติดไพ่คู่กันเลยเมื่อกี้โอ้
<laughs>
เป็นไงล่ะเท่ไหมเท่ไหม
ใช้ได้ไป
ใช้ได้
จะจบแล้ว
ตีตีคิจิอ่ะผมตีคิจิ
อ่า เอาคิจิขึ้นไป
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตีคิจิผมผมตีคิจิคิจิคืนบ้าง
ได้ครับ
อุ้ยแต่ผมต้องวางเบนซ์ก่อนวางอีกตัวนึงเลยด้วย
อ่าโอเคอันนี้ครบแล้วสองร้อยยี่สิบเอ๊ะติดไพ่
ตีเลยครับสองร้อยยี่สิบ
ระดับโลก ระดับโลกก็สู้ไพ่ไม่ได้
ผมรู้แล้วทำไมทำไมมันถึงไม่แชมป์เพราะว่ามันติดไพ่
<laughs> มันติดไพ่ เอาฟีเจียนขึ้นไปอีกเข้าเธอจั่วมาน้องเอิร์ธขอให้มีความสุขที่เชียงรายเดี๋ยวพี่จะส่งไปด้วยลิซาดอนนี่แหละ
สองใบครับ
Burning Dark เผาตูดไปเชียงรายเลยมา
เฮ้อ
อยากคนไหนคนไหนอยากโดนคนไหนคนไหนอยากโดนคนไหนอยากโดน
โปเกมอนสนุกจังเลยครับ
ว่ามา <laughs> ไปเลยโจมตีเลยครับผม
คนนี้ไหมคนนี้ไหมคนนี้ไหมเอาคนนี้ไหม
อยากให้ตีคนนี้เหรอ
เอาคนนี้เอาคนนี้นี่คนนี้เลือดเยอะไงสองร้อยแปดสิบ
แป๊บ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 ทำได้ไหมเนี่ย <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะทำไม่ได้
บอสไงบอสบอส
มีใบเดียวเมื่อกี้จั่วได้จากจั่วได้จากคิจิอะ
อ๋อ โอ้
ที่บอกว่าใบใบเด็ดเลยอะ <laughs> มาจั่วใบแรกเลย
โอ้ย
โจมตี Burning Dark สามร้อย damage สามร้อยสามสิบเออ
สามร้อย damage เอื้อ
เอาให้เติมให้อีกสามสิบด้วย
อ่ะเติมเติมเติมมา
เติมเติมเติมให้หมดเลื
เอ
ย
อหมดสภาพครับ
หยิบการรางวัลใบสุดท้ายครับนี่ลิซาดอนซะด้วยขอบคุณครับรอดตัวไปเพราะว่าตานั้นอะห้าไพ่ถ้ามี
เฮ้อ
Prime Catcher คือติดชัวร์
ติดชัวร์บอกเลยมักเสิร์ชก็มีอิคิจิก็จั่ว
ฮู้ยังสู้ผมไม่ได้น้อง
แย่แย่แย่โหดูใบสุดท้ายที่ติด
เฮ้ยคิดจะล้มล้างอาจารย์เป็นไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไป breakdown ดูกันว่า deck นี้เป็นยังไงไป
ได้เลยครับ ครับก็นี่เลย deck นี้ list ของ
ทอส
ทอสระดับโลก
อ่าเป็น pro player ระดับโลกเลยชื่อดังมาก
อ่า
ก็คือเป็น
ใช่
deck เทราปากอสที่เสริมเรจิดาโกขึ้นมา
หนึ่งคู่
หนึ่งคู่
ใช่ครับ
เรจิดาโกนี่คือสร้างสรรค์มากครับ
จริง
คือเอามากดเอ่อ Legacy Star
ใช่
โม่เจ็ดเก็บการ์ดสองใบ ซึ่ง deck นี้มัน
เป็นเป็นอะไรก็ได้ด้วย
เป็นอะไรก็ได้ใช่
ใช่อะ
จะเป็นลูกอมเป็นโยมามารุหรือเป็นอะไรเป็น Prime Catcher ก็ได้
ใช่อุ้ยพันไม่สองทีนะครับเนี่ย
ใช่ เอ้าทำไมไม่ใช้อะครับ
ติดไพ่ โอ้โห โอ้ยเมื่อกี้เนี้ยอย่างที่อย่างที่บอกไปว่าจริงๆอ่ะทำห้าไพ่ได้เพราะว่าวางคนนี้ไว้แล้วแล้วตอนนั้นอ่ะผมมีมักเซิร์ดก็มีมีไฮเบอร์บอลก็มีอ่ะ
<laughs> ใช่ อ่า ใช่ ก็คือเป็น deck ที่เสกของในแบบ turn หนึ่งแบบได้สามารถหาของที่เราต้องการแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ใช่
หนึ่งถึงสองหนึ่งถึงสามใบเลย เพราะว่าถ้ามีเรจิดาโกก็คือ โม่หยิบ
โมหยิบ
มัก search search หนึ่ง
ใช่
ถ้ามีโยรุโนสุคุด้วยก็ search สอง
ใช่
คือเศษการ์ดได้แบบแบบ อันนี้คือการ์ดที่เราระบุเองเลยนะ แบบไม่ใช่ไม่ได้จั่วนะ
ใช่ ไม่ไม่ต้องลุ้นดวงไม่ต้องลุ้นดวง
เออ อันนี้คือ search สอง search หนึ่ง search สาม search ห้าใบอ่ะ
โหผมบอกเลยนี่ยังไม่รวมคิจิที่ต้องจั่วอีกสามใบ
ไม่ คิติมันจั่วไง
อ่า
อ่า แต่ว่าไอ้เจ้า Engine Search อ่ะ คือมัน
เอาแค่เอาแค่เสิร์ชเลย
เสกเป็นอะไรก็ได้ มันห้าใบนะ คือสามารถทำ search ได้สูงสุดห้าใบ ก็คือห้าใบที่ว่านั่นน่ะ ก็คือตอนพี่เอสเหลือสามไพ่แล้วน้องเอิร์ธมีห้าไพ่
ใช่ครับ ใช่
search ที่หนึ่งก็คือโยมามารุ
จะมารู้ก่อนเลย
อ่ะ ยิงก่อนเลยแหละ
ใช่
ให้พี่เอสเป็นสองไพ่อ่ะ เอิร์ธอาจเป็นสี่ไพ่แล้วก็มีโยนัว
อ่า ใช่คือก็คือถ้าถ้าอ่าอาจจะเห็นว่าลูกอมอ่ะใส่แค่สามใบเพราะว่าเอาไปโตพีเจียนหนึ่งคู่ก่อนแล้วแต่ว่าถ้า
อ่าเอ้ย อ่ะฮะ ครับผม
ที่ใส่สามใบได้อะเพราะว่าคนเนี้ยถ้าใช้ไปแล้วแล้วไม่มีจริงๆอ่ะคนนี้ก็สามารถหยิบขึ้นมาได้อีก
ก็เก็บลูกอมมาได้อ่าเรเจ่ดาโก
ใช มันทำให้สามารถโวตัวไหนก็ได้อะไรแล้วก็ถ้า stadium ไม่มีก็สามารถเก็บได้อีก
อ่า
โอ้
ก็คือ อันนี้คือเป็นใบที่ หืมออลาวมาก
เฟียตายมาก จริง
all rounder ทำได้ทุกอย่าง
เห็น ตอนเห็น list ตอนเห็น list ก็คือแบบเห็นแล้วแบบโห
อยากเล่น น่าเล่นอ่า
น่าเล่นมาก
แต่เมื่อกี้ทำได้ด้วยถ้าหาก Prime Catcher ไม่ติดภัยอ่า
ๆไม่ติดภัยใช่ครับก็คือตอนนี้ตอนที่พูดก็พูดเลยว่ามีมี
ชด
มีห้าภัยแล้ว
เด็กระดับเด็กระดับโลก
ระดับโลก <laughs> แพ้แพ้ไพ่
<laughs>
ก็ก็เลยทุกคนก็เลยอาจจะไม่เห็นว่าช่วงเนี้ย deck ต่างๆอ่ะอาจจะยังอาจจะใส่ทุกใบก็คือ Counter Catcher อ่าแต่ว่า
อ่า
deck นี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าถ้าเรามีพามอ่ะ
ครับผม
เรา search ได้แน่ๆและกลับมาเอากลับมาเล่นได้อีกทีต่างหาก
ครับผม หาก็เล่นพามก็พอเอาใบอื่นเป็นใบที่แบบทำให้เกมมันเดินสะดวกพอ
ใช่ครับ นี่ มีบอสสองใบด้วยมีงานวิจัยด้วยมีเนชิกิกับ
อ่า อ่า ใบอา
ไบอาแต่ว่าเกมเมื่อกี้ที่เล่นไปก็คือนันจโมสามใบครบไม่เล่นอย่างอื่นเลย
อ่า <laughs> ครับผมมาก็เป็น deck ก็จะเป็น concept ประมาณนี้คือเป็น deck ที่ ผมอาจจะต้องใช้ skill ในการเล่นนิดนึงเพราะมันต้องคำนวณจริงๆ
ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าช็อตเมื่อกี้คือไม่ต้องรีบตี
ใช่เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ต้องพูดว่าผมอะตีไปทีเดียวแล้วไม่ได้ไม่ต้องน็อกด้วย
อ่า ใช่ใช่ใช่เพราะว่าช็อตนั้นก็คือเอาโยนัวมาน็อกเก็บสองไพ่
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามี Prime Catcher
ก็จะลาก
ลาก
สองไพ่ที่เป็นอ่าอะไรก็ได้ตอนนั้น
เอ่อปลามา อ่า แล้วก็ตีได้อีกสามไพ่นี่มันเท่าไหร่ห้าไพ่แล้ว
ใช่ครับ ห้าไพ่แล้วใช่
ใช่ก็คือจบแล้วก็คือเธอเมื่อกี้คือไม่มีแค่ Prime Catcher
ใช่ครับ
ถ้ามีก็คือจบเลย
จริง
เพราะมัน search ได้อ่าเป็น deck ที่
เป็นเด็กที่เก่งมาก
แอบเก็บทีเดียวห้าไพ่ได้เลย
ๆให้ให้เครดิตทอสทอสเนี่ย
อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นเทราปากอสหน้าเดิมที่เพิ่มเพิ่มเติมเรจิดาโกมานั่นแหละอ่า
ให้เครดิต อาจอาจจะเห็นว่าเด็กเนี้ยทำไมถึงดูแล้วหรูแสบตา นี่ขึ้นขึ้นชื่อเลยครับมานี่พี <laughs> เด็กเด็ก
ใน ในคลิปมันไม่ได้เอาอันนี้ลงมันเป็นรูปโถ
อ๋อเป็นรูปเฉย
แต่ในคลิปก็น่าจะเห็นแล้วมันหรูมันแสบตา <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมว่าก็สำหรับคลิปทิ้งทวนน้องเอิร์ธนะครับผมจากกัปตันการ์ดเราก็ถึงเราจะไม่ได้อยู่ร้านกันแล้วแต่เราก็ยังรู้จักกันอยู่เห็นหน้ากันก็หวัดดีทักทายกันเล่นด้วยกันนะ
แปะเครดิต ครับ ใช่ เฮ้เออ
เล่นเกมทุกวันก็ประมาณนั้น
<laughs> เจอ
ก็คือออกที่จริงเราไม่ได้ออกไปทำงานนะครับนี่ออกไปนั่งเล่นเกม
ไม่ใช่
ติดเกมมาก
ไม่ใช่
<laughs> เราเห็นแล้วเห็นจังหวะมาแบบเอ้ยแบบแม่แม่โทรมาแบบเนี่ยถ้าจะให้ลูกไปเฝ้าร้านทั้งวัน ไม่ได้มาร้านเนี่ยจะจะได้ไหม คิดในหัวเลยโอ้ยนี่จังหวะเล่นเกมของเรานี่นา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาไปทำธุรกิจส่วนตัวครับเอาไปทำธุรกิจส่วนตัว
เอาไหม อ๋อ โอเคโอเคก็วันนี้ก็ฝาก น้องเอิร์ธพี่เอิร์ธของเราด้วยแล้วครับผมใครเจอใครที่เล่นโปเกมอนอยู่ที่เชียงรายก็ไปหาได้
ครับ ทักทายได้เสมอครับ
ครับผมมาโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้พี่เอิร์ธกับน้องเอิร์ธ
ครับ
ขอลาไปก่อนนะพี่เอิร์ธนะสวัสดีครั
อะไรกันครับ สวัสดีคร
ับเจอกันใหม่ครับ
บ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น สอง นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ อยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย